ครับสวัสดีครับ ก็เป็นเรื่องขึ้นจนได้นะครับเมื่อสสกฤษฎิ์ ชีวธรรมานนท์เนี่ยนะฮะสสพรรคประชาชน ประกาศว่าจะไม่อยู่กับพรรคประชาชนแล้วจะขอไปอยู่พรรคกล้าธรรมของผู้กองธรรมนัส คือเรื่องนี้เนี่ยยังไงมันมีเบื้องหลังแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่า สิ่งที่น่าคิดนี่ก็คือว่า มันมี เบื้องหลังการเมืองน้ำเน่าที่เป็นการเมืองสไตล์เก่าๆเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ด้วยเนี่ยนะยังไงเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเนี่ยนะแต่ว่า มาพูดถึงเรื่องสสกฤษฎิ์ที่วันนี้เนี่ย วันนี้แน่นอนครับสังคม ก็ พูดถึงเรื่องงูเห่าเรื่องสสงูเห่าเนี่ยนะฮะ เรื่องของเรื่องนี่จริงๆเรื่องการพยายามที่จะมาเรื่องสสงูเห่ากับพรรคส้มเนี่ยพรรค อนาคตใหม่ก้าวไกลและพรรคประชาชนมันเป็นปัญหา มาตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเมื่อช่วง ก็เป็นเดือนๆแล้วล่ะมันก็เคยมีสสพรรค ประชาชนเนี่ยออกมาพูดเรื่องมีพรรคการเมืองบางพรรคฝ่ายรัฐบาล พยายามที่จะมาติดต่อ เพื่อที่จะดึงสสของพรรคประชาชนเนี่ยไปอยู่กับพรรคของฝั่งรัฐบาล แล้วก็มีการเสนอผลประโยชน์อะไรต่างๆนานา ก็มีคนมาพยายามจะบิดเบือนกล่าวหาว่า มันไม่ก็คือคนของพรรคบางพรรคในฝ่ายรัฐบาลนั่นแหละก็พยายามที่จะมาบิดเบือนว่า มันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกสร้างข่าวขึ้นมาหรือเปล่า พยายามทำว่าเป็น สำคัญหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็คือพยายามที่จะบูลลี่กลับอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะ แล้วก็ แต่สสคนนั้นก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นได้รับการติดต่อทีนี้ล่าสุดนี่ก็มีสส พรรคประชาชนก็ออก มาแฉอีกนะเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยบอกว่า มีสสชลบุรีของพรรคประชาชนนี่แหละ ได้รับ การยื่นข้อเสนอจากพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลบางพรรคเนี่ย เป็นเงินถึง55ล้านบาท แล้วก็เงินเดือนอีก 250,000 หมายถึงถ้าย้ายไปอยู่กับเขาเนี่ยนะเงินเดือน 250,000 แล้วมีรถ ตู้หรูให้อีก1คัน โอ้ยมันก็เป็นผลประโยชน์เยอะอยู่นะมหาศาลนี้สสที่แฉนี่ก็คือสสยอดชายพึ่งพรสสชลบุรีเขต9แกก็ออกมาพูดว่าเนี่ยมันมี ติดต่อเข้ามาที่สสของ พรรคประชาชนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะดึงให้ไปอยู่ย้ายไปอยู่กับพรรคที่ว่าซึ่งอยู่ฝั่งรัฐบาลเนี่ยนะ แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับข่าวของพรรค ก่อนหน้านี้ถ้าท่านจำได้นะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวผู้กองธรรมนัสหรือเปล่านะก็พูดว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมี มี คนของฝ่ายค้านสสของฝ่ายค้านเนี่ย จะมาอยู่พรรค กล้าธรรมอีกหลายคนเลย ตอนนี้พรรคกล้าธรรมกำลังเนื้อหอมก็น่าจะมาอีกประมาณสัก10คนอะไรประมาณนี้เนี่ยนะ ก็พูดมันก่อนนี้สักระยะหนึ่งแล้วนี่นะก็เป็นกระแสข่าวแล้วก็ ก่อนนั้นอาจจะมีบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดตัวแล้วสักระยะหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวรอให้มันมี ความชัดเจนบางอย่างบางเรื่องก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีการยึกยักกันนิดหน่อยก็คงจะอยู่ในขั้นการเจรจาหรืออะไรเราก็ไม่รู้เนี่ยนะ อันนี้ที่ธรรมนัสพูดเนี่ยนะผม ไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวกับตัวสสกฤษหรือเปล่านะมันอาจจะผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าบังเอิญเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาสอดคล้องกับที่สสยอดชายออกมาแฉแล้วมันก็ไปสอดคล้องกับเรื่องที่ผู้กองธรรมนัสหรือคนของพรรคกล้าธรรมออกมาพูดว่าจะมีสสฝ่ายค้านเนี่ย มาอยู่กับ พรรคกล้าธรรมจะย้ายมาอยู่กับพรรคกล้าธรรม แล้วสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องขึ้นมามันก็เป็นจริงขึ้นมาในแง่ที่ว่ามีสสประกาศ ที่จะขอออกจากพรรคประชาชนก็คือสสกฤษชีวธรรมานนท์นี่แหละ แกก็แถลงข่าว เมื่อวันที่13พฤษภาเนี่ย ประกาศชัดเลยว่า ขอที่จะ ทำจดหมายถึงพรรคแล้วผู้บริหารพรรค ขอย้ายไปจะไม่อยู่ไม่ขอยุติบทบาทกับพรรคประชาชน จะไปอยู่พรรคกล้าธรรมเพราะตัดสินใจแล้วเนี่ยได้คุยกับทาง พรรคกล้าธรรมเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนั้นนี่นะก็เป็นเรื่อง เป็นราวเป็นข่าว ฮือฮากันออกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่นะทีนี้เรื่องของเรื่องมันนี่นะครับ ผมทบทวนให้ฟังสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสักเท่าไหร่นี่นะ ส่วนท่านที่ติดตามข่าวแล้วเนี่ยทราบแล้วก็จะได้ทบทวนกันไปอีกทีเอาเท่าที่เป็นไฮไลท์พอที่จะเข้าใจได้เห็นภาพนี่นะ คือสสกฤษเนี่ยสสกฤษชีวธรรมานนท์หน้าตาแกเหมือนผู้ชายแต่จริงแกเป็นผู้หญิงนะถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเป็นทอมมาพูดง่ายๆอันนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเราก็ให้เกียรติกับทุกคนเนี่ยนะก็เป็นเรื่องเพศ จะเพศที่3เพศที่เท่าไหร่สำหรับสังคมไทยตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากแล้วทุกคนได้รับการยอมรับหมดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นไม่แปลกแต่ว่าที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยคือหน้าตานี่แกเหมือนชายมาก เพราะฉะนั้นก็บางคนอาจจะมองเอ๊ะทำไมในข่าวเขียนนางสาวกฤษตอนแรกผม ไม่คุ้นเคยกับสสกฤษนะผมก็ว่าเอ๊ะตกลงแกเป็นหญิงหรือชายนะอ๋อดูไปดูมาแกเป็นทอมแกเป็นหญิง แต่ว่าแกแต่งตัวท่าทางและเสียงแกก็จะคล้ายๆผู้ชายด้วย ก็แกก็วางบุคลิกเหมือนผู้ชายได้ดีนะ ทีนี้ประเด็นก็คือที่แกบอกว่าสาเหตุแกต้องการยุติบทบาทเนี่ยก็ไม่ต้องการอยู่กับพรรคประชาชนนี่นะก็คือแกบอกว่า แกบอกว่าพรรคเนี่ย มีเป้าหมายที่จะสร้างพรรคไม่ได้เน้นสร้างคนเนี่ยนะ คือพรรคเนี่ยสนใจแก้ปัญหาการทำงาน จึงเป็นประเด็นการสร้างกระแส คือการทำงานของพรรคเป็นการสร้างกระแสสร้างความนิยมให้กับพรรคเป็นหลักไม่ได้มุ่งเน้นประโยชน์ประชาชนทำให้ตนเองไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อันนี้ผมอ่านแล้วผมก็งง ถ้าพรรคประชาชนไม่ได้สนใจแก้ปัญหาให้ ตั้งแต่อนาคตใหม่ไปยันก้าวไกลถ้าพรรคนี้ไม่ได้สนใจแก้ปัญหาให้ประชาชนเนี่ยผมว่าประเทศนี้ไม่มีพรรคไหนแล้วครับ ที่จะทำงานแก้ปัญหาให้ประชาชนเพราะว่า พรรคที่ทำงาน เพื่อประชาชนเพื่อส่วนรวมได้ดูเดือดเข้มข้นที่สุดเนี่ยผมว่าตอนนี้ไม่มีพรรคไหนเกินหน้าพรรคประชาชนอันนี้พูดแบบเท่าที่ดูผลงานมาตั้งแต่เป็นอนาคตใหม่มาเนี่ยนะ แต่ว่าในมุมของสสกฤษเนี่ยแกมองว่าไม่ได้ทำงานเพื่อประชาชนฟังแล้วผมก็งงๆเหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คงงงอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วแกบอกว่า แกเป็นสสนี่เป้าหมายก็คือแก้ปัญหาในพื้นที่ผลักดันเรื่องที่เป็นปัญหาในพื้นที่เข้าสู่พรรค แต่ว่าก็ไม่เคยได้รับการสนับสนุนอย่างที่ควรไม่สามารถร่วมงานกับพรรคได้แล้วเพราะ มีการพูดไม่ให้เกียรติด้วยเนี่ยก็กล่าวหาพรรคว่าคนในพรรคพูดไม่ให้เกียรติไม่เคารพสถานะทางเพศ มีการปล่อยข่าวเรื่อยๆว่าตนเป็นงูเห่า ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงพรรคทั้งการยุบพรรคหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ แกก็ พยายาม ก็เป็นการกล่าวหาพรรคอะไรพูดง่ายๆ ทีนี้ ในส่วนตรงนี้เนี่ย แกก็พูดอยู่ อย่างหนึ่งว่ามีคนถามว่าทำไมไม่ลาออก แกบอกว่าลาออก เนี่ยมันสิ้นเปลืองงบประมาณต้องไปเลือกตั้งใหม่ แล้วก็ แกบอกว่าทำเพื่อความสะใจทำเพื่อให้ตนเองเท่มันไร้สาระเนี่ยสสกิจบอกนะต้องการทำหน้าที่สสตามที่ประชาชนคาดหวังประชาชนในพื้นที่ไม่ได้มีปัญหากับตนขอให้ลองสอบถามคนที่ติดตามการทำงานของตนดูว่าเป็นอย่างไร ตรงเนี้ยมันมีก็คนบอกว่าก็ลาออกไปสิถ้าคิดว่าตัวเองไม่มีปัญหาเนี่ยถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือแน่จริงลาออกแล้วไปเลือกตั้งสู้กับพรรคประชาชนใหม่ได้ไหมแล้วคุณไปอยู่พรรคนั้นน่ะ ลาออกแล้วไปอยู่พรรคนั้นน่ะพรรคกล้าธรรมอ่ะแล้วก็ลงสมัครซ่อมสสเขตของคุณนี่แหละเขตนี้แหละเขต6ศรีราชาเนี่ยแล้วพรรคประชาชนก็ส่งคนไปลงแล้วไปสู้กันเพื่อพิสูจน์ว่า คุณเป็นคนที่ประชาชนให้การยอมรับอย่างมากมายคุณได้มาเป็นสสมาด้วยตัวคุณเองจริงอะไรทำนองนี้เนี่ยนะ ก็ไม่กล้าลาออกบอกว่าลาออกก็พ้นสภาพสสสิอะไร ที่เธอบอกนะฮะ แล้วก็มีการพูดถึงประเด็นว่าทำไมถึงเป็นเลือกพรรคกล้าธรรม ก็บอกสสกิจบอกว่าก็ประสานงานกับ รัฐมนตรีหลายคนในการทำงานพื้นที่ซึ่งได้รับการตอบรับจาก ผู้กองธรรมนัส ช่วยแก้ปัญหาให้ประชาชนโดยตลอดซึ่งประชาชนที่ชลบุรีมองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่อง การเปิดอ่างเก็บน้ำนี่นะ อันนี้จะบอกนะ แล้วก็ปฏิเสธข่าวที่บอกว่า มีการเสนอเงิน55ล้านเงินเดือน 250,000 อะไรนี่นะ บอกให้ไปถามคนที่พูด บอกให้ไปถามคนที่พูด ก็คือทำนองว่ามันไม่จริงอะไรประมาณนั้นนี่นะแต่เธอก็ไม่ได้พูดออกมาตรงๆว่ามันไม่จริงนะ อันนี้คือส่วนของสสกฤษนะฮะ ทีนี้สสกฤษนี่แถลงข่าวนี่ก่อนเที่ยงนะครับวันที่13นี่แถลง ที่สภา แต่ประเด็นที่มันน่าสนใจก็คือว่าพอหลังเที่ยงเนี่ย ตามภาพที่ท่านเห็นอยู่ตรง หน้าจอนี่นะครับ พอหลังเที่ยงเนี่ยสสเท้ง ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนแล้วก็ปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลนี่เป็นประธานวิปของ ฝ่ายค้านเนี่ยแล้วก็มีสสสหัสวัตรคุ้มคงสสชลบุรีเขต7มาร่วมกันแถลงด้วย ตรงนี้ผม ขอชม หัวหน้าเท้ง ณัฐพงษ์ กับผู้บริหารพรรค ประชาชนนะครับว่า สามารถจัดการปัญหานี้ได้ดีมาก นะก็คือ จัดการได้เร็วนะฮะฉับไวเด็ดขาดแล้วก็ทันการ เด็ดขาดทันการเร็วเด็ดขาดทันการเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับพรรคการเมืองที่กำลังเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเพราะว่า ถ้า จัดการไม่ดีเนี่ยแล้วปล่อยให้ ประชาชน ไปคิดเอาเองเนี่ย มันจะเกิดผลเสียกับพรรคแต่ว่าอันนี้เนี่ย คือทุกอย่างมันมีการรับรู้ปัญหามาก่อน ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็ หัวหน้าเท้งเองเนี่ยก็คงคุยกันในกลุ่มผู้บริหารด้วยมาก่อนนะผมเข้าใจว่าอย่างนั้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยแต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณปล่อยให้มันเนิ่นช้าไปในการที่จะมาแถลงหรือเปล่าเนี่ย ว่าทางหัวหน้าเท้งกับผู้บริหารเนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยเนี่ยก็คือสสกิจแถลงก่อนเที่ยงนี่นะพอหลังเที่ยงเนี่ยสสเท้งหัวหน้าพรรคกับเนี่ยกับอีกสองท่านเนี่ยก็ ออกมาแถลงต่อเลยแล้วก็เป็นการแถลงแบบทั้งหักล้างทั้งอธิบายชี้แจงแล้วก็ทั้งประกาศว่าจะมีมาตรการจัดการกับเรื่องนี้ยังไง ซึ่งตรงนี้เนี่ย ปกรณ์วุฒิเนี่ยก็อธิบายว่า ก็เดี๋ยวผมพยายามจะพูดให้กระชับเป็นไฮไลท์เนี่ยนะ คือปกรณ์วุฒิเนี่ยเขาก็บอกว่าพรรคก็สนับสนุนสสกฤษ ทุกอย่างเรื่อยมานะแล้วก็ให้เรื่องสำคัญสำคัญให้งานไปทำ แม้กระทั่งไปเป็นคณะกรรมาธิการคณะ กรรมาธิการคมนาคมนี่นะ หรืออย่างเรื่องเนี่ยพรรคสนับสนุนการในพื้นที่มาโดยตลอด โดยฝ่ายนโยบายได้อนุมัติงบประมาณส่วนกลางให้กฤษนำไปทำกิจกรรมรับฟังความคิดเห็น ต่อการพัฒนานโยบายในพื้นที่ศรีราชา ที่จะบอกว่าไม่สนับสนุนไม่ให้งบอะไรเนี่ยมันก็ไม่จริง ส่วนนอกจากนี้ก็ยังมีการทำงานในคณะกรรมาธิการคมนาคมที่สสกฤษบอกว่าไม่ได้รับการสนับสนุนนั้นเนี่ย ปกรณ์วุฒิบอกว่าตั้งแต่เริ่มเปิดสภามีการให้สสทุกคนได้เสนอว่าตนเองอยากอยู่ในกรรมาธิการชุดไหน ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะได้อยู่ในกรรมาธิการสามัญที่ตนเองอยากอยู่เป็นอันดับหนึ่ง แต่ว่าเฉพาะกรณีของ นางสาวกฤษหรือสสกฤษเนี่ย เป็นสสหนึ่งในไม่กี่คนที่ได้อยู่ในกรรมาธิการ สามัญอันดับหนึ่งที่ตัวเองเลือก อันดับหนึ่งก็คือ อยากเป็นกรรมาธิการสามัญของกรรมาธิการชุดนั้นมากที่สุดสสกฤษเนี่ยเป็นแค่ไม่กี่คนของสส พรรคประชาชนที่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการน่ะ อันนี้แปลว่าพรรคก็ยินดีสนับสนุนให้ทำงานไง เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันตรงกับ ตรงพื้นที่ตรงที่ว่า พื้นที่ของสสกฤษมีท่าเรือแหลมฉบังซึ่งน่าจะเข้าไปขับเคลื่อนในการมาธิการได้เพราะเป็นการมาธิการเกี่ยวกับเรื่องคมนาคม เขาก็ให้ มันเหมาะสมใช่ไหม แต่ว่า นอกจากนี้เนี่ยพรรคประชาชนก็ให้โอกาสสสกฤษ เป็นรองประธานคนที่หนึ่ง ของอนุกรรมาธิการ ในชุดนี้ด้วยนี่นะฮะ อนุกรรมาธิการชุดนี้ก็มีมติให้มีการศึกษาดูงานรับฟังปัญหาของประชาชนในท่าเรือแหลมฉบังและก็มีการไปดูงานมาแล้วเพราะฉะนั้นพรรคประชาชนมีการสนับสนุนการทำงานของสสกฤษในประเด็นที่ต้องการขับเคลื่อนมาตลอด เนี่ย แล้วก็การกล่าวหาว่าไม่ได้รับความเคารพเรื่องเพศอันนี้ ปกรณ์วุฒิเขาก็บอกว่า พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลและพรรคประชาชนนี่ โอ้ยกับเรื่องนี้เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องค่านิยมหลักและความเชื่อที่พรรคให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งถ้าท่านจำไม่ผิดนะ พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลแล้วก็มาพรรคประชาชนเนี่ยเขารณรงค์เรื่อง LGBTQ+ อะไรเนี่ยผมก็เรียกไม่ค่อยถูกเลยนะ เขารณรงค์เรื่องนี้มาตลอดแล้วตอนหลัง พอพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลนะพรรคเพื่อไทยก็ไปจับเรื่องนี้เพราะว่ากลัวที่จะ ไม่ได้ฐานคะแนนนิยมของเพศที่3ก็ว่ากันไปแต่จริงๆเนี่ยถ้าเราติดตามข่าวมาเราจะเห็นว่าพรรค อนาคตใหม่ก้าวไกลนี่เขาพยายามผลักดันกฎหมายเรื่องพวกนี้ต่อสู้เรื่องพวกนี้มาตลอดนะฮะ อันนี้ก็ได้อีกเรื่องหนึ่งบอกว่า ก็ให้สสกฤษได้ทำงานความหลากหลายทางเพศโดยร่วมกับทีมสภาความหลากหลายทางเพศของพรรคประชาชน ร่วมผลักดันพรบสมรสเท่าเทียมมีส่วนร่วมในทีมยกร่างพรบรับรองเพศ มอบหมายให้กฤษยกร่างพรบคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยเทคโนโลยีอนามัยการเจริญพันธุ์สอดคล้องกับเรื่องสมรสเท่าเทียม ให้งบประมาณในการไปทำกิจกรรมในพื้นที่ศรีราชาอะไรต่างๆเนี่ยนะอันนี้ผมเอาเท่าที่มันจำเป็นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวมากเนี่ย ก็ทาง ปกรณ์วุฒิเขาก็ยืนยันว่าสนับสนุนหลายเรื่องเลย อันนี้ความเห็นผมนะ เพิ่มเติมว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันคงไปสนับสนุนทุกเรื่องไม่ได้เพราะว่าเรื่องราวมันทั่วประเทศเนี่ยมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายเนี่ยเขาคงพรรคก็คงเห็นว่ามันเป็น อะไรที่มันเป็นแนวทางที่จำเป็นและเหมาะสมก็คง จัดให้นะ ทีนี้ประเด็นสำคัญของการแถลงข่าวของหัวหน้าเท้ง ที่ผมบอกว่าจัดการเรื่องนี้ได้ดีมากแล้วก็รวดเร็วฉับไวเด็ดขาดทันการนี่ก็คือ หัวหน้าเท้ง ณัฐพงษ์นี่ประกาศชัดเจนเลยนะครับ ถ้าผมสรุปเป็น หัวข่าวก็คือ พรรคประชาชนดองงูเห่า ดองเค็มสสกฤษดองไว้เลยไม่ขับออก นะอันนี้คือชัดเจนนี่ประเด็นที่หนึ่งนะ ไม่ขับออกตามที่เจ้าตัวต้องการตามที่ประกาศบอกอยากจะไปอยู่พรรค กล้าธรรมแล้วก็ประเด็นที่สองคือ ไอ้จดหมายทั้งคำประกาศอะไรต่างๆเนี่ยมันแสดงถึงเจตนาว่าอยากจะออกจากพรรคประชาชนมันก็คือเหมือนกับการลาออกแม้จะไม่ใช่จดหมายลาออก แต่ถ้าตีความทั้งหมดแล้วก็คือต้องการออกจากพรรคประกาศที่จะยุติบทบาท กับพรรคก็คือต้องการออกจากพรรคประมาณนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นสสเท้งบอกว่า จะส่ง ทั้งหมดเรื่องทั้งหมดที่เป็นเจตนาของสสกฤษเนี่ยไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตีความตามกฎหมายว่ามันเข้าข้อกฎหมายหรือเปล่าว่านี่คือการลาออก การประกาศของสสกฤษทั้งหมดเนี่ยทั้งเอกสารทั้งการ อธิบายด้วยวาจานี่นะ จะส่งไปให้ตีความ ถ้ามีการตีความว่าสสกฤษ สิ่งที่กระทำทั้งหมดคือการลาออกสสกฤษก็จะพ้นสภาพการเป็นสส ตามกฎหมาย นะครับ แต่ถ้า ก็คือตอนนี้สสเท้งประกาศชัดเจนแล้วว่าจะดอง ไม่ขับออกอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิด มีการตีความว่า ไม่เข้าข่ายเป็นการลาออกนั่นก็คือถ้าลาออกนี่สสกฤษเนี่ยจะพ้นสภาพการเป็นสสทันทีเลยนะ แต่ถ้า ตีความออกมาว่ามันไม่ใช่การลาออก มันเป็นการแสดงเจตนาว่าต้องไม่อยากทำงานร่วมกับพรรคประชาชนแล้วเท่านั้นแต่ไม่ใช่การลาออก ถ้ายังไม่ใช่การลาออกก็ยังเป็นสสอยู่ ทางสสเท้งก็ประกาศชัดเจนว่าจะดอง ไม่ขับออก ยังให้มีฐานะเป็นสสของพรรคประชาชนอยู่ต่อไปเพียงแต่ว่าจะตัดสิทธิ์ต่างๆที่พึงมีพึงได้ จากพรรคทั้งหมด หรือว่าจากสิ่งที่พรรคจะ แต่งตั้งให้หรืออะไรก็แล้วแต่จะไม่ได้ทั้งหมดเลยนะ ก็เท่ากับว่าดอง งูเห่าตามที่ หัวหน้าเท้งประกาศที่ผมนำมาขึ้นมาเป็นชื่อปกนี่นะ ทีนี้เรื่องของเรื่องมันประเด็นมันก็อยู่ตรงนั้นแหละที่ผมสรุปไปว่าสสเท้งพูดว่ายังไงเนี่ยนะ ทีนี้ ถ้าจะขยายความว่าวันนั้นสสเท้งได้พูดอะไรออกไปบ้างนี่นะครับ ก็บอกว่าสสเท้งบอกอย่างนี้ครับหัวหน้าเท้งบอกว่า เหตุผลที่กฤษได้แถลงมาเมื่อเช้าส่วนใหญ่เป็นเรื่องความไม่พอใจส่วนตัวไม่ใช่อุปสรรคในการทำงานรับใช้ประชาชนแต่อย่างใด ซึ่งพรรคประชาชนมีมาตรการต่อคนที่ทรยศต่อเสียงประชาชน ที่มอบความไว้วางใจให้กับพรรคประชาชนอย่างเด็ดขาดต่อไปก็อย่างที่บอกก็คือ ไม่ขับออกดองไว้อย่างเงี้ย แล้วก็จะส่งไปตีความว่าเป็นการลาออกหรือเปล่านะครับ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เรื่องนี้เนี่ยนะ พอเป็นแบบนี้เนี่ย เมื่อดองไว้เนี่ยนะตัดสิทธิ์พึงมีอะไรทุกอย่างเนี่ย มันเป็นมาตรการเด็ดขาดอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะอันนี้ก็ต้องชมทางหัวหน้าเท้งกับทางผู้บริหารของพรรคอย่างที่ว่าเนี่ย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ผมมองว่าอันนี้เป็นวิธีการทำงานที่ดีแล้วก็ ทำงานเชิงรุก ก็คือ หัวหน้าเท้งยังบอกว่าวันที่18พฤษภาเนี่ย ตนจะเข้าไปก็คือตัวหัวหน้าเท้งจะไปพร้อมกับสสชลบุรีทุกเขตเลยเนี่ยนะ เพื่อไปยืนยันกับประชาชนว่าพรรคประชาชนยังพร้อมเดินหน้ารับใช้ประชาชนทุกเขตรวมทั้งเขต6ซึ่งเป็นเขตที่สสกิจเป็นสสเขต6อยู่เนี่ยนะ โดยบอกว่าหัวหน้าพรรคประชาชนได้มีการมอบหมายให้สสสหัสวัตรที่ยืนแถลงข่าวอยู่ข้างๆด้านซ้ายของหัวหน้าเท้งนะ เป็นผู้ดูแลพื้นที่เขต6แทนนางสาวกฤษต่อจากนี้ไป ก็เมื่อนางสาวกฤษหรือสสกฤษบอกว่า จะยุติบทบาทการทำงานกับพรรคประชาชน ก็ แน่นอนหัวหน้าเท้งในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย จะปล่อยให้ พื้นที่ไม่มีคนดูแลไม่ได้ก็มอบหมายให้สสสหัสวัตรเนี่ย ซึ่งเป็นสสชลบุรีเขต7มาดูแลเขต6ด้วยนะฮะ อันนี้คือ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วก็ ต้องชมหัวหน้าเท้งอีกทีนะในการแก้ปัญหาตรงนี้ได้จัดการปัญหาได้ดีมากนะ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดปิดท้ายตรงนี้ก็คือว่า ไอ้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยมันมี มันมีลักษณะการต่อสู้ของระหว่าง การเมืองสร้างสรรค์แบบพรรคประชาชน กับการเมืองเก่าๆแบบน้ำเน่าอยู่ ทีนี้ถามว่าการที่พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลที่มาเป็นพรรคประชาชนพยายามจะสร้างการเมืองแบบ สร้างสรรค์เนี่ยนะเข้ามาทำการเมืองในรูปแบบใหม่ท่านจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกับพรรคเก่าๆอย่างมากเลย พรรคประชาชนก็จะมีแนวทางวิธีการอะไรต่างๆของเขาที่ ต้องการสร้างพรรคที่มันเป็นของประชาชนจริงๆเพราะหลายอย่างเนี่ยนะเขาจะไม่มีการซื้อเสียง เขาไม่มีการที่จะไปเอาเงินไปหว่านกับเรื่องที่มันไม่สร้างสรรค์นะแต่ว่าโอเคถ้าเป็นระบบเก่าเนี่ยเป็นระบบบ้านใหญ่หรือระบบการเมืองแบบเก่าๆน้ำเน่าเนี่ยไปซื้อตัวสสแบบเนี้ย พรรคประชาชนเขาไม่ทำ เขาไม่ไปตกปลาบ่อเพื่อนไม่เอาเงินไปทุ่มซื้อสส พรรคอื่นมาอยู่พรรคตัวเอง แล้วพอได้เป็นรัฐบาลได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็สามารถที่จะ ไป ได้ผลประโยชน์จากโครงการจากงบประมาณต่างๆที่อนุมัติไปหรือว่าจากโครงการต่างๆที่ดำเนินการไปเนี่ยมันก็มีส่วนแบ่งส่วนอะไรเข้ามามาตุนเป็นทุนเอาทุนคืนเนี่ย ไอ้งบที่ซื้อสสไปเนี่ยนะมันก็สามารถไปเอาคืนจากไอ้พวกนั้นได้ แล้วก็จะมีเงินเหลือที่จะมาตุนไว้ที่พรรคสามารถที่จะทำงานการเมืองต่างๆต่อไปได้นะ ไอ้การเมืองน้ำเน่าแบบเนี้ย มันไม่ใช่การเมืองสร้างสรรค์ที่พรรคประชาชนเขาไม่ทำเขาพยายามจะทำการเมืองคือท่านลองนึกดูว่าไอ้การเมืองน้ำเน่าแบบเนี้ย ที่ใช้เงินเนี่ยนะ แล้วผมก็แปลกใจอยู่เรื่องหนึ่งกกต.นี่ทำไมเหมือนกับกกต.เป็นใบ้เป็นง่อยหรือยังไง คือที่ผ่านมานี่เลือกตั้งทุกแห่งนี่ ใช้เงินซื้อเสียงกันหมดเลยชาวบ้านเขารู้เขาเห็นกันตรงๆสื่อต่างๆก็ลงข่าวกันสื่อโซเชียลมีเดียที่ก็เจาะเกาะติดเรื่องนี้จริงๆเขาก็ลงข่าวกันล่าสุดที่เลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะจ่ายกันหัวหนึ่งหลายพันเนี่ยแล้วคนก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองพรรคการเมืองเองก็ออกมาโวยวายที่พรรคการเมืองที่แพ้เนี่ยก็ออกมาโวยวายกัน ว่าทำไมมันเกิดขึ้นอย่างนี้ทำไมกกต.ไม่จัดการจนป่านนี้ผมยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ผมตั้งข้อสงสัยว่าอย่างนี้ว่ามันมีใครอยู่เบื้องหลังที่ปล่อยให้การซื้อเสียงในการเลือกตั้งต่างๆมันระบาดกันอยู่อย่างนี้โดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ผมไม่เห็นมีใครที่จับคนผิดเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังเอาเป็นเอาตายไม่มีเลยมันมีอะไรอยู่เบื้องหลัง ใครสั่งใคร บอก ใครเป็นคนไป ชี้เป็นชี้ตายเรื่องนี้ที่ต้องการปล่อยให้การเมืองน้ำเน่ามันเข้ามาครอบงำประเทศไทย ในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น รอบใหม่รอบเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นรอบใหม่หรือเปล่า เป็นหนึ่งในยุทธวิธีที่จะสกัดส้มหรือเปล่าอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตเป็นคำถามให้ท่านไปคิดต่อและติดตามกันต่อนะ เพราะ ผมสงสัยเหลือเกินว่า ไอ้การเมืองน้ำเน่าพวกนี้เนี่ยนะที่มันยังมีอยู่เนี่ยแล้วมันระบาดมากขึ้นด้วยตอนนี้ มันระบาดถึงขั้นที่ไปเกี่ยวข้องกับ แก๊งกลุ่มพนันออนไลน์พวกค้ายาเสพติด ตอนนี้ถ้าท่านติดตามข่าวท่านจะเห็นว่ามีสสบางคนสจบางคนนักการเมืองท้องถิ่นบางคนในอาจจะมีกี่จังหวัดเนี่ยผมไม่มีตัวเลขอยู่ตอนนี้นะแต่เชื่อว่ามีหลายจังหวัด มีพรรคการเมืองใหญ่นักการเมืองระดับชาติ อย่างน้อยที่รู้เนี่ยชัดๆเนี่ยคนหนึ่งหรือพรรคหนึ่ง ไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมืองพวกนี้เนี่ยซึ่งมันเป็นกลุ่มการเมืองน้ำเน่าอีกแบบคือเดิมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเมืองบ้านใหญ่ การเมืองบ้านใหญ่นี่แน่นอนอิทธิพลทั้งอิทธิพลด้านดีด้านลบเนี่ยแล้วก็เงินที่ได้มาทั้ง เงินดีเงินร้ายเงินมืดเงินสีเทาอะไรก็แล้วแต่สารพัดเนี่ยคำว่าบ้านใหญ่เนี่ยมันมีทั้งดีทั้งร้ายปน พวกนั้นก็ใช้เงิน ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย ก็ว่ากันไปเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีกลุ่มคนที่ได้เงินจากการพนันออนไลน์ซึ่งเงินเยอะมากนะครับแล้วพวกนี้ได้เงินมาง่าย โดยใช้ การพนันออนไลน์เป็นเครื่องมือที่จะดูดเงินจากประชาชนที่จะไปชอบไปเล่นการพนันเนี่ยแล้วเงินทั้งหมดเนี่ยมันซื้อได้แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่จะมาเล่นงานเขาเนี่ยให้มาเป็นพวกเขา แล้วเงินพวกนี้เนี่ยมันก็ถูกใช้ในการที่จะไปแปลงกายเขาเนี่ยให้มาเป็นนักการเมืองตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนมาเป็นระดับสส บางคนเป็นห่วงว่าสักวันหนึ่งไอ้คนพวกนี้จะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีด้วย ซึ่งก็เป็นไปได้นะแล้วก็เท่าที่รู้ตอนนี้มีนักการเมืองบางคนพรรคการเมืองบางพรรค เกี่ยวข้องกับคนพวกนี้อาจจะใช้กลไกของคนพวกนี้เป็นเครือข่าย ในการสร้างฐานทางการเมืองหรือว่า เพิ่มจำนวนสสเพิ่มจำนวนนักการเมืองท้องถิ่น ให้กับ ฝ่ายตัวเองเครือข่ายของตัวเองด้วยอันนี้น่าคิดนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่พรรคประชาชนทำวันนี้เนี่ยมันคือ การที่จะดองสสกิจไม่ให้ออกจากพรรคเนี่ยมันเท่ากับเป็นการย้อนเกล็ดกลุ่มการเมือง ที่ต้องการจะทำอะไรบางอย่างที่มันคนละแนวทางกับพรรคประชาชนนะพูดง่ายๆประมาณนั้นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ จับตาให้ดีนะครับอย่างที่บอกว่า การเมือง อีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แนวสร้างสรรค์แบบพรรคประชาชนเนี่ย เขาพร้อมที่จะทุ่มเททรัพยากร ที่ได้มาทั้งสุจริต และ ได้มาด้วยวิธีที่อาจจะ พลิกแพลง รูปแบบ ต่างๆสารพัดก็แล้วแต่เนี่ยนะเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทตรงนั้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีนะครับ เรื่องนี้เนี่ย มันไม่จบอยู่แค่นี้แหละมันจะมีมากขึ้นแล้วก็อาจจะรุนแรงขึ้นได้เพราะเมื่อไหร่ที่ ใกล้เลือกตั้งใหญ่รอบหน้าเนี่ยก็จะยิ่งดุเดือดรุนแรงขึ้นเรายังไม่รู้ว่ารัฐบาลนี้จะเอาอยู่แค่ไหนเนี่ย ในการที่จะลากให้พรรคร่วมรัฐบาลนี้อยู่ต่อเนื่องไปจนครบเทอมอีกประมาณ2ปีเนี่ยนะ อาจจะจบเฮก่อนนั้นอาจจะมียุบสภาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองค่อนข้าง เข้มข้นขึ้นทุกวันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นติดตามดูกันให้ดีนะครับ สิ่งที่ผมเป็นห่วงจริงๆนี่ก็คือการเมืองน้ำเน่าเนี่ยมันยังอยู่และมันยังเจริญงอกงามขึ้นมาไอ้ตรงเนี้ย คนไทยเองต้องระวัง แล้วก็ จริงจังกับเรื่องนี้มากขึ้นอย่าปล่อยคือถ้าการเมืองน้ำเน่ามันอยู่ได้เนี่ยประเทศเราก็จะน้ำเน่ากันต่อไปเยอะเนี่ยนะสังคมจะน้ำเน่ากันต่อไปเยอะแล้วเขาไม่เห็นผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักแต่เขาจะเห็นผลประโยชน์ของพวกเขาเป็นหลักนี่คือสิ่งที่จะต้องคิดและตระหนักไว้ดีๆนะครับ นี่คือ Spotlight24 กับผมพิสิทธิ์ทันทิวแล้วเจอกันใหม่ครับ